สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าวันนี้เราคุยเรื่องคนที่พระเจ้าให้เกียรติจากพระธรรมมัทธิวบทที่1ข้อ2ถึงข้อ6และข้อ16
พระธรรมมัทธิวบทที่ 1 ข้อ 2 ถึง 6 และข้อ 16 อับราฮัมมีบุตรชื่ออิสอัค อิสอัคมีบุตรชื่อยาโคบ ยาโคบมีบุตรชื่อยูดาห์และพี่น้องของเขา ยูดาห์มีบุตรชื่อเปเรสกับเสรา เกิดจากนางทามาร์ เปเรสมีบุตรชื่อเฮสโรน เฮสโรนมีบุตรชื่อราม รามมีบุตรชื่ออัมมีนาดับ อัมมีนาดับมีบุตรชื่อนาโชน นาโชนมีบุตรชื่อสัลโมน สัลโมนมีบุตรชื่อโบอาส เกิดจากนางราหับ โบอาสมีบุตรชื่อโอเบด เกิดจากนางรูธ โอเบดมีบุตรชื่อเจสซี เจสซีมีบุตรชื่อดาวิดผู้เป็นกษัตริย์ ดาวิดมีบุตรชื่อซาโลมอน เกิดจากนางซึ่งแต่ก่อนเป็นภรรยาของอูริยาห์ ยาโคบมีบุตรชื่อโยเซฟ สามีของนางมารีย์ พระเยซูที่เรียกว่าพระคริสต์ก็ทรงบังเกิดมาจากนางมารีย์นี้
ในพระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงลำดับพงศ์พันธุ์ของพระเยซูที่เริ่มต้นแต่อับราฮัม จนมาถึงโยเซฟ และได้แต่งงานกับมารีและได้คลอดบุตรพระเจ้าออกมาคือพระเยซูนะครับ นั้นในลำดับพงศ์พันธุ์เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจคือว่ามีคนที่พระเจ้าให้เกียรติไว้ จริงๆแล้วเนี่ยคนที่ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ถือว่าเป็นคนที่พระเจ้าให้เกียรติ และคนที่พระเจ้าให้เกียรติในที่นี้ก็มีพิเศษอยู่ 4-5 ท่าน ซึ่งถือว่าเป็นชาวต่างชาติ และส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงด้วย ถ้าสมัยก่อนนั้นผู้หญิงก็ถือว่าไม่มีอะไรที่ต้องให้เกียรตินะฮะอันนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญแต่ว่าเมื่อพระเจ้าดลใจให้บันทึกชื่อคนนี้ไว้ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่พระเจ้าให้เกียรตินั้นสิ่งที่น่าสนใจคือว่าคนประเภทไหนที่พระเจ้าให้เกียรติเราได้ยินแต่ได้คำพูดที่ว่าจงให้เกียรติพระเจ้า แต่ตอนนี้พระคัมภีร์ได้พูดถึงว่าพระเจ้ากำลังให้เกียรติคนนะฮะคนประเภทไหนที่พระเจ้าให้เกียรติบ้าง คนประเภทแรกเลยคือคนที่มีความสัตย์ซื่อนะฮะในกติกาของพระเจ้า หรือเชื่อฟังในพระสัญญาของพระองค์ นะครับเช่นทามานะครับและอุริอา ทามานี่เป็นลูกสะใภ้ของยูดาห์ซึ่งเป็นยูดาห์ซึ่งเป็นลูกของยาโคบ แต่ตอนหลังสามีของทามาซึ่งเป็นลูกของยาโคบเสียชีวิตคนโต ก็ตามกติกาคนยิวต้องยกน้องชายให้แต่น้องชายรู้สึกว่ารังเกียจก็เลยไม่สมสู่ กับทามานะฮะก็ทำให้เขาตาย คนต่อมาก็อีกก็ทำเหมือนกันก็ตายน้องคนเล็กก็ถึงยูดาห์กลัว คนเล็กจะตายด้วยก็เลยขอผัดผ่อนทามาก่อนว่าขอให้ ลูกคนนี้โตก่อนโตอีกหน่อยนึง นะคอยยกให้เป็นสามี นะครับเพื่อจะสืบสกุลบุตรคนโตเอาไว้ แต่ทิ้งไปนานยูดาห์ก็ทำเป็นลืมแต่ทามายังจำได้อยู่ สุดท้ายเมื่อยูดาห์ไปเที่ยวแถวเมืองที่ทามาอยู่ทามาก็เลยไม่รู้ทำไง นะด้วยความซื่อนะ ต้องการจะสืบสกุลของ สามีตนไว้ นะซึ่งเป็นลูกของยูดาห์ แล้วก็ปลอมตัวเป็น หญิงโสเภณีนะหญิงขายบริการสมสู่กับยูดาห์จนท้องและตั้งครรภ์ คลอดลูกออกมา เพราะนั้นเองก็เป็นเหตุที่เมื่อยูดาห์รับข่าวก็รู้สึกโกรธมากทำไมลูกสะใภ้นี้ทำตัวแบบนี้แต่ตอนหลังรู้ว่าเป็นเพราะตัวเอง นะครับเพราะว่าตอนที่ยูดาห์ไปสมสู่กับนางนั้นก็ได้นางได้ขอเครื่อง บางสิ่งอย่างไว้ไม้ทงไม้เท้าต่างเนี้ยเป็นสัญลักษณ์เพื่อจะมาไถ่ถอน แต่นั่นคือสิ่งที่ทำให้ยูดาห์ทึ่ง ในความสัตย์ซื่อของทามา และเป็นความทึ่งของพระเจ้าที่หญิงคนนี้สัตย์ซื่อเหลือเกิน ก็เลยให้เกียรติบันทึกชื่อไว้ใน พระคัมภีร์ส่วนอีกสองคืออุริอาเป็นยอดทหารของกษัตริย์ดาวิด นะฮะกษัตริย์ดาวิดทำผิดพลาดคือได้สมสู่กับภรรยาของอุริอา และหมายปองว่าจะให้สวมเขาให้กับอุริอา โดยให้เรียกอุริอากลับมาเพื่อจะรับนอนหลับนอนกับภรรยาของตน เพื่อให้ถือว่าลูกที่เกิดมานั้นไม่ได้เป็นของกษัตริย์แต่เป็นของเขาเอง แต่ว่าเนื่องจากอุริอาเป็นทหารรู้สึกมีความไม่สบายใจที่ตัวเองกลับมาแล้วมานอนกับ คนในครอบครัวมีความสุขครอบครัวแต่ปล่อยเพื่อนทหารทิ้งไว้จึงไม่ยอมไปนอนกับ ภรรยาของตนนะทำหน้าที่ทหารที่ดีดาวิดจึงส่งไปตายเสียอันนี้ก็เป็นสิ่งขึ้นว่าเป็นความสัตย์ซื่อในหน้าที่ความเป็นทหารพระเจ้าให้เกียรตินะฮะต่อมาคนประเภทสองคนนี้มีความศรัทธาในพระเจ้านางราหับ ซึ่งถูกเรียกว่าเป็นหญิงแพทย์สยาเป็นหญิงงามเมืองเป็นหญิงที่ถูกทำไว้เพื่อเป็นเครื่องถวายบูชาในเรื่องของศาสนาแต่ตามที่ตัวเองเชื่อนะครับแต่คนนี้กลับมีความศรัทธาในพระเจ้า เมื่อชนชาติอิสราเอลเข้ามาในเยริโคพบหญิงคนนี้หญิงคนนี้ก็ แสดงความเคารพยำเกรงพระเจ้าโดยการบอกสิ่งต่างเกี่ยวเรื่องเมืองเยริโคให้กับสายลับที่โยชูวาส่งมา นั่นก็คือสิ่งที่ความศรัทธาเป็นส่วนตัวนะครับพระเจ้าก็ให้เกียรตินะครับต่อมาคือนางรูธ ซึ่งเป็นคนต่างชาติเป็นคนโมอับนะฮะติดตามนาโอมีมาทั้งๆนาโอมีบอกให้โอกาสกลับไปแล้วแต่เขายังสัตย์ซื่อต่อนาโอมีในฐานะเป็นแม่สามี นะครับเขายังสัตย์ซื่อติดตามมาเป็นความสัตย์ซื่อที่ใช้คำพูดว่าแม่อยู่ที่ไหนฉันอยู่ด้วย แม่ตายที่ไหนฉันตายด้วย พระเจ้าไปของแม่ก็คือพระเจ้าของฉันนั่นคือสิ่งที่นางรุธพูดถึงความ เชื่อแน่วแน่ในขณะที่ตัวเองได้มาผูกพันตัวเองเป็นสะใภ้ของบ้านนี้และมีความเชื่อในพระเจ้าเขามีความเชื่อมั่นในพระเจ้าของเขาสุดท้ายคือนางมารี นางมารีซึ่งเป็นผู้ที่เป็นพระมารดาพระเยซู ที่ถูกเรียกให้ทำหน้าที่ในการจะตั้งครรภ์โดยไม่มีพ่อ นะโดยฤทธิ์เดชแห่งข่าวประเสริฐ และมารีก็พูดคำว่าข้าพเจ้าเป็นทาสีของท่าน ข้าพเจ้าพร้อมจะเป็นไปตามที่พระองค์ได้สั่ง เป็นความเชื่อฟังมันง่ายๆ ไม่รู้ว่าอนาคตจะเจออะไรแบบไหนแต่เมื่อพระเจ้าให้ทำอะไรก็ทำ คนเหล่านี้คนที่มีใจเชื่อฟังนี้พระเจ้าก็ยกย่องและพระเจ้าให้เกียรติพี่น้องที่รักครับนั่นคือสำคัญถามว่าเราจะได้รับเกียรตินี้อย่างไรจากพระเจ้าก็คือในพระธรรมสุภาษิตเช่นว่าดูเถิดความยำเกรงพระเจ้านั่นแหละคือปัญญานะครับในสุภาษิต28ข้อ8ถ้าเราอยากให้พระเจ้าให้เกียรติเราแบบนี้เราจงเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้า การยำเกรงพระเจ้านั้นพระเจ้าจะให้เกียรติเรา นะฮะพระเจ้าจะดูแลเราเพราะเมื่อเรายำเกรงพระเจ้าสิ่งที่ตามมาอันดับแรกเลยพระเจ้าจะประทานสติปัญญาให้ นะฮะในการดำเนินชีวิต นะครับและเมื่อเราดำเนินชีวิตสัตย์ซื่อต่อพระองค์บนสติปัญญาที่พระเจ้าประทานให้ก็จะนำมาซึ่งการที่พระเจ้าให้เกียรติเรานั้นอยากหนุนน้ำใจนะครับทั้งหลายที่เป็นผู้เชื่อในพระเจ้าจงยำเกรงพระเจ้า และเราจะมีความสัตย์ซื่อความศรัทธาในพระเจ้า การเชื่อฟังในพระองค์และหลังจากนั้นพระเจ้าจะทรงโปรดให้เกียรติเราเราร่วมใจอธิษฐานนะครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักความเมตตาความกรุณาคุณพระองค์ที่มีข้าหลายให้ข้าหลายเรียนรู้จักการยำเกรงพระองค์ เพื่อหลายจะเรียนรู้จักที่จะมีชีวิตเป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์และสุดท้ายพระเจ้าจะให้เกียรติข้าหลายตามพระทัยเมตตาของพระองค์เช่นเดียวกันขอบคุณในความรักของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ วันนี้ท่านจะแสดงออกถึงความยำเกรงพระเจ้าอย่างไร
ข้อคิดประจำนี้นะครับ ผู้ที่ยำเกรงพระเจ้า พระเจ้าจะทรงให้เกียรติและกระทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่อง KKPL Live และสนับสนุนพันธกิจของเรา ผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ